Hi everyone สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ กับครูแบมนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันคือเรื่องของการใช้ there is และ there are นั่นเองค่ะ There is และ there are สองคำนี้นะคะ แปลว่ามีเหมือนกัน แต่มันใช้ต่างกันค่ะ ต่างกันยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ There is และ there are แปลว่ามีเหมือนกัน ต่างกันตรงที่ there is จะตามด้วยคำนามเอกพจน์ หรือคำนามนับไม่ได้ ตัวอย่างประโยคเช่น There is some rice. Rice คือข้าว มีข้าว ข้าวเนี่ยเป็นนามนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ there is ตัวอย่างประโยคที่สอง There is some tea. Tea คือน้ำชา ประโยคนี้แปลว่า มีน้ำชา น้ำชาเนี่ยนับไม่ได้นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ there is และประโยคต่อมา There is a burger. มี a ข้างหน้าเนี่ยแปลว่ามีของอยู่หนึ่งชิ้น There is a burger แปลว่ามีเบอร์เกอร์อยู่หนึ่งชิ้น เพราะฉะนั้นเป็นคำนามเอกพจน์ มีชิ้นเดียวเลยใช้ there is ต่อมานะคะ there are There are จะตามด้วยคำนามพหูพจน์ ตัวอย่างประโยคเช่น There are two books. Books นักเรียนเห็นไหมคะว่ามีคำว่า two ที่ครูแบมเน้นตัวสีแดงไว้ two คือ สอง มีหนังสืออยู่ สอง เล่ม สอง เล่มเนี่ยแสดงว่าเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเติม there are ประโยคนี้เลยแปลว่า มีหนังสืออยู่ สอง เล่มนั่นเองค่ะ โอเคค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาทดสอบความเข้าใจกันว่าเราจะใช้ there is หรือ there are กันนะคะ กับประโยคนี้ค่ะ นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ และก็ดูที่ประโยคที่เขามาให้มาข้างท้าย คือคำว่า two pencils ก็คือเราเห็นไหมคะว่ามีดินสออยู่ทั้งหมด สอง แท่งคำว่า two คือ สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนามเอกพจน์ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ there are นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนตอบถูกกันไหมเอ่ย ต่อไปประโยคต่อมานะคะ เราจะใช้ there is หรือ there are ดีคะ ในประโยคนะคะเขาให้มาว่า a chick in the basket. A chick ก็คืออะไรคะ ลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะ มีลูกเจี๊ยบอยู่กี่ตัวคะ a a ก็คือมีอยู่หนึ่งตัวนะคะ In the basket ก็คือมีมีลูกเจี๊ยบอยู่หนึ่งตัวในตะกร้า เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวเป็นเอกพจน์ใช้ there there is ถูกต้องค่ะ ในประโยคนี้ก็เลยได้คำว่า there is a chick in the basket นั่นเองค่ะนักเรียน จบกันไปแล้วค่ะนักเรียนกับเรื่อง there is และ there are ครูแบมหวังว่านักเรียนจะเข้าใจเรื่อง there is และ there are มากขึ้น สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ทำแบบฝึกหัดได้นะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ